สวัสดีจ้า มากินข้าวจ้า ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปเลยจ้า กินข้าวแบบมันเคี้ยวบ่ค่อยได้ บุ๋มก็เลยบ่ได้อัดคลิปลงจ้ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน อันนี้ก็บ่แม่นว่าเคี้ยวได้นะจ้ะ เคี้ยวได้ บ่แม่นว่าเคี้ยวบ่ได้ มันกินบ่แซ่บ แล้วก็ฟันมันเคี้ยวบ่ค่อยได้จ้ะ มันก็เลยบ่อยากอัดคลิปลง แต่ก็ลอง มันต้องกินจ้ะ มาเด้อจ้ะ มื้อนี้ไข่เจียวหมูอยากกินจ้ะ กับแหนม กินง่ายๆ หลักสูตรเดิม บุบบุบแล้วก็กลืน มันบ่ได้มีความละเอียดหยังเลยจ้ะ ถามว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดข้าวต้มกิน หรือบ่ออกกินโจ๊ก มันบ่อยากอะ มันกินมันคือกินบ่อิ่ม ขนาดกินข้าวอยู่แบบเนี้ย เฮาบ่ได้เคี้ยวอะจ้ะ คือจั่งกินบ่อิ่ม หมูทอดนี่ก็ใช่ว่าเคี้ยวได้ บุบเอาคือเก่าจ้ะ สั่งมัน ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตกเลยจ้ะ กรุงเทพฯ เห็นบอกพายุจะมาอีก แหนมบุ๋มใส่เวฟแป๊บหนึ่งจ้ะ แค่ฮ้อนๆ ซื่อๆ บ่ได้เวฟนาน เดี๋ยวมันเละจ้ะ แหนมในเซเว่น อยากกินตำบักหุ่งเนาะ ตอนเนี้ย บ่ได้เบิ่งข่าวเรื่องโควิดเลยจ้ะ ว่าเป็นน้อยเป็นหลาย ตอนนี้กลับบ้าน โทษจ้ะ บักเผ็ดมันเคี้ยวบ่ได้ ที่คุยกันอยู่บ้านน่ะ ถ้ากลับต่างจังหวัดน่ะ ก็บอกว่าถ้าฉีดวัคซีนน่ะ ครบแล้วบ่ต้องกักโตจ้ะ แต่มีระยะเวลาว่าฉีดมาจักมื้อแล้ว อย่างแบบเนี้ย อย่างน้อยต้องอาทิตย์หนึ่งไปแล้ว หรือ 2 อาทิตย์ อย่างแบบเนี้ยจ้ะ หมายถึงครบ แต่ถ้าจะกลับก็ต้องโทรไปถามอีกทีหนึ่งจ้ะ มีคนที่จังหวัดอื่น หนองคายหรือสกลเนี่ยแหละ เพิ่นกลับไปปรากฏว่า ก็ฟังคือบุ๋มนี่แหละ โทรไปอยู่บ้าน จังหวัดก็บอกว่า ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้ว ไม่ต้องกัก ปรากฏว่ากลับไป เขาให้กักจ้ะ แล้วทีนี้เขาลางานได้แค่อาทิตย์เดียว ก็จำเป็นต้องตีรถกลับ อยู่บ่ได้จ้ะ ถ้าบุ๋มจะกลับบุ๋มก็ต้อง แล้วอีกอย่าง มันบ่แม่นว่าแต่ในจังหวัดนะจ๊ะ ต้องถามไปในหมู่บ้านเฮานำจ้ะ บ่แม่นว่า ในจังหวัดเขาบอกแบบนี้ แต่ในหมู่บ้านเฮาเขาเจ้าก็บ่ได้เอาตามเกณฑ์จังหวัดนะจ๊ะ เขาเจ้าก็เอาตามเกณฑ์ความปลอดภัยคนในหมู่บ้านอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือจะกลับต้องเช็ค พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินอีก กินทีละนิด ถ้าจะกลับก็ต้องโทรไปทั้งตัวจังหวัด โทรไปทั้งในหมู่บ้าน โทรถาม อสม. แหละจ้ะ ว่า ทางบ้านเฮานี่เขามีนโยบายแบบใดแน่ กับการกักตัว กับการคนเข้าไปในหมู่บ้าน ต้องโทรเช็คก่อนจ้ะ บ่แม่นว่าจะดุ่มๆ ไปเลย กลับเลยนี่บ่ได้ เดี๋ยวได้ตีรถกลับอะ บุ๋มลาแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ